สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้ของชาวราศีมีนนะคะหรือว่าชาวลัคนามีนก็มาฟังได้เหมือนกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะนะก่อนอื่นเขาดูเรื่องของเรื่องสำคัญประจำเดือนนี้ของชาวราศีมีนก่อนนะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะที่เป็นเรื่องสำคัญของคุณนะคะ คุณจะมีเรื่องของการต้องตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะตัดสินใจว่าจะเอาไม่เอาจริงจังไม่จริงจังตัดสินใจว่าจะเล่นๆหรือว่าจะเอาจริงกับชีวิตนี้สักทีนะคะบางคนก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าเฮ้ยระหว่างเราจะเลือกคบไปเล่นๆนะคะแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะหรือว่าเราจะจริงจังแต่งงานมีลูกมีครอบครัวสร้างหลักสร้างฐานสักทีนะคะมกราคมนี้อาจจะได้มีการตัดสินใจถึงเวลาแล้วของคุณนะคะแล้วดูท่าทางมีแนวโน้มว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางที่มันแบบจริงจังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กับเขาสักทีแล้วด้วยนะคะ บางคนนะคะที่มีลูกนะคะลูกคุณก็อาจจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจด้านการเรียนเลือกสายการเรียนเลือกโรงเรียนเลือกมหาลัยเลือกคณะนะคะในช่วงเดือนนี้ได้นะคะ จะมีคนมาหาคุณถึงที่นะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ให้ระวังพวกเรื่องของไปรษณีย์พัสดุอะไรต่างๆที่มันมาส่งด้วยนะคะว่าเอ้ยมันเป็นของที่เราสั่งจริงไหมทำไมเราต้องจ่ายเงินก่อนทำไมเราต้องแบบเอ๊ะมีใครส่งอะไรไปหาแม่เราพ่อเราที่บ้านแล้วทำไมเก็บตังค์ในชื่อเราอะไรประมาณนี้อันนี้ให้ระวังเอาไว้หน่อยนะคะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่พระนะคะพระพิฆเนศนะคะเดือนนี้ถ้าใครที่บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะก็หมั่นบูชาเอาไว้นะคะถวายน้ำถวายขนมนะคะถวายสิ่งที่ท่านโปรดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะก็ลองแวะไปศาสนสถานนะที่มีพระพิฆเนศสถิตอยู่นะคะนะประดิษฐานใช้คำนี้ถูกไหมถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะคะเอาเป็นว่าไปสักการะนะคะที่ศาสนสถานที่มีพระพิฆเนศนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะเฮงคุณจะปังคุณจะโชคดีแบบที่เรียกว่าคือโชคดีแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนมีพระคุ้มครองนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ทำบุญบ่อยๆนะคะทำบุญเผื่อแผ่ท่านด้วยนะคะจะยิ่งเฮงจะยิ่งปังมากๆนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะนี่เป็นเรื่องสำคัญของคุณทีนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกกันเรื่องอื่นๆต่อนะคะการงานการเรียนการเงินสุขภาพความรักนะคะเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะการงานของคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ การงานคุณนะคะ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Death นะคะ การงานคุณนะคะ ช่วงต้นเดือนนะ เฮงนะ ปังนะ ผู้ใหญ่ให้ผลงาน ผู้ใหญ่ให้โบนัสนะคะ ให้รางวัลอะไรหลาย ๆ อย่างกับคุณเลยทีเดียว ใครที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการ คุณจะมีเงินหมุนเข้ามานะคะ คุณจะมีลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาให้งานคุณ เข้ามาสนับสนุนคุณด้วยนะคะ เรียกว่าตั้งแต่วันที่1ถึง10 นี่เปิดมานี่คือแบบปังเลยทีเดียวนะคะ ชาวมีน ช่วงกลางเดือนนะคะหลังวันที่ 11 เป็นต้นไปถึงปลายเดือนทีเดียวนะคะไพ่มันมีความสอดคล้องกันดังนี้ก็คือ มันจะเป็นเรื่องของการเดินทางหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรือว่างานนะคะ โดยเนื้องานอาจจะทำให้คุณอยู่ไม่ติดที่นัก คุณต้องเดินทางนะคะ หรือว่าคุณต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ต้องมีการส่งข้อมูลกันไปไปมาๆนะคะ รอรับข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่างเนี่ยจากคนไกลจากชาวต่างชาติอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ งานจะเริ่มเยอะขึ้นแบบเยอะแบบปุ๊บปุ๊บเลยหลังวันที่ 10นะคะ เยอะจนบางทีต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่า คุณอาจจะจัดตารางเวลาไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ งานมันพุ่งเข้ามาหาคุณแบบเยอะมากๆนะคะ หลังวันที่ 20 เป็นต้นไปนอกจากจะมีเรื่องของการโยกย้ายหรือเรื่องของการเดินทางแล้ว ให้ระวังการเจรจาตกลง หรือว่าเนื้องานอะไรบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณด้วยเรื่องประเด็นทางการงานนะคะ น่าจะเป็นคนไกลหรือต่างชาตินี่แหละนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานอยู่ในสายงานการแพทย์นะคะ หรือว่าสายงานด้านขนส่งโลจิสติกอะไรต่างๆ เดือนมกราคมนี่เป็นเดือน peak มากๆของคุณนะคะ งานเยอะๆจนแบบบางทีไม่ได้มีเวลาหลับเวลานอนกันเลยนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของการเรียนนะคะ ชาวมีนนะน้องๆชาวมีนเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องของการเรียนคุณนะคะ The Devil นะคะ เปิดแหมดูเปิดเทอมมาเปิดขออภัยค่ะ เปิดเดือนมานะคะนะวันที่ 1 ถึงวันที่ 10เนี่ยดูท่าทางยังไม่อยากจะเรียนสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ยังอยากเที่ยวยังอยากเล่นยังอยากแบบโอ้ยไม่อยากกลับมาเรียนกลับมาสอบเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> รับผิดชอบหน่อยก็แล้วกันนะคะ รับผิดชอบตัวเองไปนะคะ คุณ Devil ประมาณนี้เนี่ยคือจะเที่ยวก็ไม่ห้ามหรอกนะคะ แต่ก็รับผิดชอบคะแนนด้วยนะ เพราะอะไรเพราะว่าช่วงวันระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 เนี่ยคุณได้ไพ่ Tower นะ ถ้าคุณมีสอบ ถ้าคุณมีต้องส่งงานนัดอะไรต่างๆ ระวังคุณจะลืมส่ง แล้วคุณอาจจะถูกปรับตก คะแนนอาจจะไม่ถึงเกณฑ์นะคะ บางคนอาจจะมารู้เอาช่วงมกรานี้ก็ได้ว่าโหเกรดไม่ถึงแน่นี่อาจจะได้มีแบบมี retire หรือได้มีซิ่วไปเรียนที่อื่นแน่ๆนะคะอ่ะอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะ ช่วงปลายเดือนนะคะ ไม่ว่าต้นเดือน1ถึง20 จะเกิดอะไรขึ้น หลังวันที่ 21 ไปเป็นต้นไปนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะทำใจกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะต้องมีการแบบเหมือนคุณอะถ้ามันเรียนต่อไม่ได้จริง ๆ หรือว่าวิชานี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆ ก็เทมันไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวไปลงเรียนใหม่ เดี๋ยวซิ่วไปเรียนที่ใหม่ดีกว่านะคะ เผลอๆเนี่ยบางคนอาจจะตั้งใจซิ่วก็ได้นะ เพื่อที่จะไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่ตามใจพ่อแม่แล้วจะตามใจตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะการเงินเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะชาวมีน การเงินคุณนะคะคุณได้ไพ่ Nine of Wands นะคะแล้วก็ Three of Cups นะคะแล้วก็ King of Pentacles นะคะโอเคการเงินปวดหัวตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะตั้งวันที่1ถึง10อาจจะกำลังมีรายจ่ายอะไรบางอย่างมาจ่อๆมารอๆอยู่นะคะแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องหมุนเงินหาเงินมาจ่ายละตรงนี้นะคะแต่ว่าคุณก็อยู่ในโหมดของการระวังตัวเองเรื่องของการใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากนะคะดังนั้นถามว่าคุณเอาอยู่ไหมกับรายจ่ายก้อนนี้คุณเอาอยู่แหละเพียงแต่ว่ามันก็จะเอาอยู่แบบเครียดๆนอยๆระแวงระแวงนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะคะ Three of Cups นะคะรายจ่ายมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขตัวเองนะคะ ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนะคะหรือว่ามีเรื่องของปาร์ตี้งานเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะๆนะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการต้องเตรียมเงินสำหรับใส่ซองงานมงคลนะคะงานบุญงานแต่งงานวันเกิดนะคะงานปีใหม่ซื้อของจับฉลากอะไรพวกนี้ก็ยังมีบรรยากาศแบบนี้อยู่นะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 31 นะคะคุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะการเงินเริ่มทรงตัวดีเริ่มมั่นคงมากขึ้นนะคะบางคนนะก็อาจจะได้มาเปิดสลิปเปิดซองกันดูช่วงปลายเดือนมกราคมนี่แหละนะว่าการเงินนะจะได้เงินขึ้นเท่าไหร่จะได้โบนัสกี่บาทนะคะเนี่ยแล้วก็ดูท่าทางคุณน่าจะมีเงินอยู่ในกำมือเนี่ยเรียกว่าก้อนใหญ่เลยทีเดียวสำหรับปลายเดือนมกราคมนี้นะคะ มาต่อกันสำหรับเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะสุขภาพชาวมีนมีอะไรต้องระวังบ้าง Eight of Swords นะคะแล้วก็ Two of Wands นะคะ เรื่องของสุขภาพจะเป็นเรื่องของสุขภาพใจค่ะนะคะคุณอาจจะมีความเครียดที่ค่อนข้างสูงนะคะเหมือนอยู่ในภาวะของการระแวงตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะโรคเป็นโรคกลัวหรือว่าเป็น PTSD อะไรบางอย่าง trauma อะไรบางอย่างนะคะส่วนใหญ่มันเป็นโรคทางใจเนี่ยแหละนะคะมีความเครียดนะคะระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆพวกของมีคมอะไรต่างๆใกล้ๆมือเอาไว้ด้วยนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบปวดๆแป๊บๆเสียวๆบริเวณต้นคอบ่าไหล่อะไรพวกนี้นะคะ เจ็บขานิดหน่อยเพราะว่าเราเดินไม่ดูเองหรือบางที ใส่รองเท้าอะไรที่มันไม่ค่อยถูกกับพื้นที่สักเท่าไหร่นักนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะเดี๋ยวความรักเนี่ยเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะคนโสด คนมีแฟนแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะเดือนนี้นะคะจะเป็นยังไงเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดคะความรักคุณจะเป็นยังไงจะมีโอกาสเข้ามาไหมคะ Six of Pentacles นะคะ The Moon นะ แล้วก็ The Star นะคะ สำหรับเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณก็ถือว่าเรียกว่ามีเสน่ห์นะ มีคนเข้าเข้าออกออกอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างสบายใจกับการเปิดใจคุยกับคนนู้นคนนี้ด้วยนะคะ คุณใจดีแหละ ใครๆก็เลยเข้าหานะคะ แต่ทีนี้ต้องให้ระวังนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามามันเป็น The Moon แปลว่าบางทีมันแอบแฟนแอบเมียแอบผัวมันมาเตาะเราอะนะคะ เนี่ยน่าจะมีแน่นอนเนาะ หรือว่า โสดแหละ แต่ว่ามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจนักนะคะ เช่นเป็นพวกมิจฉาชีพไหมอะไรไหม เดือนนี้ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะ โสดไปก่อนดีกว่านะ ไพ่เขาให้คุณเป็น The Star แบบนี้นะคะ สดๆสวยๆของคุณไปจะ work กว่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยๆอยู่นะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ Page of Wands นะคะ Three of Cups นะคะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ ความสัมพันธ์มันยืดเยื้อเฟือฟายมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็เหมือนแบบดึงดึงเชงคุยคุยอะไรกันไปเนี่ยมาตั้งนานแล้วแหละนะคะ คุณก็ค่อนข้างเข้าหาเขาเยอะนะในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ อาจจะมีการแบบชวนไปกินข้าวชวนไปเดทพยายามนัดเจอนะคะ หรือว่าบางคนก็คุณทั้งคู่อาจจะได้มีการควงกันเดินทาง ไปงานเลี้ยงไปงานปาร์ตี้นะคะ ไปแบบคล้ายๆเปิดตัวเล็กๆอะนะคะ ว่าแบบคุยคุยกันอยู่ดูกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังปัญหาอะไรบางอย่างที่มันคุยกันแล้วมันก็ไม่ค่อยลงตัวแต่ถามว่ามันจำเป็นจะต้องไปแบบอ่ะขุดคุยตีโพยตีพายไหมไม่จำเป็นนะ6ดาบเนี่ยนะคะเดี๋ยวปัญหามันคลี่คลายไปเองนะคะ คุณปล่อยกับเรื่องบางเรื่องออกไปบ้างนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ คุณจะมีเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แบบชนิดที่หลังจากนี้ไปคือจะไม่ยืดเยื้อเรื่องนี้แล้วนะคะ เช่นบางคู่อาจจะมีการตัดสินใจแต่งงานตัดสินใจสร้างบ้านตัดสินใจ move ไปที่ไหนอะไรสักอย่าง หรือว่าตัดสินใจเรื่องของการแบบเราจะรีโนเวทบ้านเก่าเป็นเรือนหอไหมหรือว่าเราจะตกแต่งคอนโดนี้เอาไว้อยู่ด้วยกันไหมอะไรไหมเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ และบางคู่จะมีการตัดสินใจเริ่มต้นเรื่องของกิจการร่วมกันนะคะ ลงทุนร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเงินทองรายได้งาน จ็อบเสริมงานพิเศษนะคะ เงินพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวให้ไพ่ใบชาเขาให้คำแนะนำคุณเพิ่มอีกนิดนึงเขาอยากบอกอะไรชาวมีนบ้างนะคะ อายนะคะ โอเค เดือนนี้คุณมีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างแรงมากนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนิดนึง ลอง test ดูก็ได้นะ เช่นถ้าวันนี้เฮ้ยขับรถออกมาจากออฟฟิศจะกลับบ้านทางนี้ แต่ปรากฏว่าใจเราเงี้ยมันบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทางนั้นเลย ลองเลี้ยวอีกทางนึงสิคุณลองไปดูนะคะ คุณอาจจะได้เจออะไรดีๆนะคะ หรือว่าเซนส์ของคุณนะคะ จะพาคุณรอดพ้นจากสถานการณ์ไม่โอเคนะคะ เช่นถ้าหากว่าปกติเราเคยกลับบ้านทางนี้ทางนี้นะ ขึ้นทางด่วนทางนี้นะคะ ปรากฏว่าวันนั้นน่ะมันมีเซนส์อะไรบางอย่างบอกคุณว่าเฮ้ยอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าขึ้นอย่าขึ้นไปทางอื่นดีกว่า คุณก็อาจจะมาเปิดเจอในข่าวทีหลังก็ได้ว่า ถ้าหากว่าคุณเลี้ยวขึ้นทางด่วนปรากฏรถติดหนักมากหรือว่าเกิดอุบัติเหตุยาวมาก อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะนะฟังเซนส์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ เดือนนี้นะคะคุณจะเรียกว่าทักอะไรใครนะคือแม่นๆนะคะ ต่อมานะคะ เดือนนี้การันตีความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องอาศัยความอดทน ความบักบั่นความพยายามนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างมานำพาคุณนะให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาอันนี้ออกไปได้นะคะปัญหาอะไรที่มันคลาคาซัง คุณจะมีเรียกว่าอะไรอยู่ๆก็มีลิฟต์พาคุณไปนะคะ หรือว่ามีอะไรแบบพาคุณให้มันข้ามปัญหานี้ไปอ่ะคือคุณไม่ต้องไปแก้มาแล้ว คุณปล่อยมันไปเลยปัญหานี้นะคะ แล้วก็ ให้วางแผนให้ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่มันอยู่ในหัวของคุณนะ อาจจะยังไม่ใช่แผนที่คุณอาจจะเชื่อใจหรือว่าแบบปักหลักอยู่ตรงนี้ได้ 100% นะคะ ไพ่เขาไกด์ว่าคุณจำเป็นต้องวางแผนล่วงหน้าเอาไว้สักนิดนึง หรือว่ามีเผื่อแผน2แผน3สำหรับวันข้างหน้าเอาไว้ด้วยนะคะ อ่ะโอเคกันประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไง หรือชีวิตคุณปีที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ มาเล่าให้กันฟังบ้างอาจารย์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีมีนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย